สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่หนังหน้าโรงเฮ้ยเขากลับมาพร้อมกับเสียงสดใสนะ
และกิฟ
เรียกได้ว่าเรามีซีรีส์มาเหมือนกับเป็นการโฆษณาเลยเพราะว่าเราเอามาเพื่อโปรโมทเลย
เออ ใช่
ต่อมาที่ สิบสามธันวาที่ผ่านมาเจมมีคิวงานที่จะต้องไปออกงาน
อ่า อืม อืม
เออ
ที่ เอ็ม Quartier งานเปิดตัวซีรีส์เรื่องนี้แหละที่เรากำลังจะมา react ในวันนี้นั่นก็คือเรื่องจุดหมายคือท้องฟ้า
อืม
You Are My Sky The Series นั่นเองค่ะคุณผู้ชม
You Are My Sky The Series โอ้ชื่อเรื่อง
ซึ่งจะจะบอกอย่างนี้คือจริงๆแล้ววันนั้นต้องไปงานเขาด้วยขี้ตาขี้แตก
แต่แต่
อืม
เราพูด
แต่ว่าไม่เป็นอุปสรรคต่อการไปงาน
เป็น
ก็ไม่ได้ไปไง
ไม่ได้ไปแต่ส่งตัวแทนไปเก็บภาพมาให้ทุกคนดูด้วย
นั่นก็คือ
อีโจ
โอเค
ไปดูภาพเบื้องหลังกันว่าไปดูภาพวันงานกันว่าวันนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อ่
ค่
อ่าไปค่ะ
า
ะ
เหมือนว่าเธอเป็นท้องฟ้า ที่ฉันนั้นมองว่าสวยงาม และฉันต้องการจะเห็นมันในทุกวันของชีวิต ไม่เคยคิดว่ารักดีๆยังคงมีอยู่ตรงนี้ You are my sky.
และนั่นก็คือภาพวันงาน
โอ้ ยิ่งใหญ่อลังการ่
ใช
WORLD Y ENTERTAINMENT
ใช่
อาจไปดูตัวอย่างกัน
ไปค่ะ
ล้มเลย
เฮ้
อุ้ย
ย
เจ้าน้อง
แล้วนี่อะไรวะ เขาเรียกว่างาน warm up
ถูก
เหมือนงานรับน้องทั่วไปนั่นแหละ กูทอนเล่นบาส
ทอนไปฝึกเล่นบาสให้เก่งๆ แล้วตามพี่มานะ โอเคไหมคู่หู
เฮ้ย
แผนเราคือซ้อมเยอะๆ
คุณเต้คุณเต้
โค้ชต่วนจะได้เห็นว่าเราสองคนโคตรเก่งเลย
ปีห้าเนี่ยนะ เอาทีมชาติชุดใหญ่เลยนะ
แล้วก็ไปเป็นโค้ช
แล้วก็ไปเปิดโรงเรียนสอน
ได้หมดอ่ะ
รู้จักกันอยู่แล้วเหรอ
ไม่เอาไม่กล้า
อุ้ยอุ้ยแรงมาก
เออ
ละมุน โอ้
พี่เลิกเล่นแล้วเหรอ ไอ้ขี้แพ้ มึงว่ากูทำไม่ดีกับพี่ฟ้าเปล่าวะ
มึงมาถามกูทำไม กูจะไปรู้มึงเหรอ
หาย
อันนี้คู่รองเหรอ
ไอ้แสงเล่นบอล มาจากโรงเรียนเดียวกัน นี่ถ้าไม่อยู่กลุ่มเดียวกันผมคิดแล้วเนี่ยว่าพี่บล็อกไลน์ผม เอาจริงกูว่าบล็อกได้นะแต่ถ้าจะบล็อกใจไม่ให้ชอบผมอะพี่ทำไม่ไหวหรอก
เอ อ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
พี่อยากได้ตัวแทนสองคนมาเป็นฝ่ายประสานงานกับทางสโมหน่อย ไม่มีเลยเหรอครับ
เจ็บ
ครูหล่อ
ก็ดี
น่ารักเนอะ
เออ
มึงนอนห้องไหน
นอนห้องเดียวกับพี่
ฮะ มึงจริงจังปะเนี่ย ถ้ามึงจะแหย่เอาคำคำอ่ะ กูไม่คำด้วย
เออฉันชอบอ่ะ น่าดีมากเลยคนใส่แว่นอ่ะ
อุ้ย
กูวีนะ เด็กกีฬา
อ้าว
ทีมวิ่งผลัดอ่ะโค้ชสั่งให้ซ้อมด้วยกันตลอดเวลา
อีกหนึ่งกีฬา
วิ่งเป็นทีมมันก็ต้อง sync กันอ่ะ เหมือนที่โค้ชชอบพูดว่าความสัมพันธ์สำคัญสุด
พี่จีบเจ้ไง
ทักไลน์แล้วก็ให้เพื่อนๆช่วยคิดว่าจะพูดอะไรดี
เฮ้ยมึงละกัน
ขนาดอยู่กับแพรน่ะก็คิดแต่เรื่องวีตลอดเลย
เจมมานะ
วีกับโดมเคย
ไม่เคย ที่เราทำอยู่มันถูกไหมวะพี่
อุ้ย
อุ้ย
ทำไมต้องหลบหลบซ่อนๆอ่ะ
เลยเหรอ
เรื่องลับนักวิ่ง
โค้ชเยาวชนทีมชาติที่พานักกีฬาไปคว้าเหรียญทองต่างประเทศได้ตัดชื่อของเด็กแลกกับดีลพิเศษบางอย่าง
คุณเป็นห่วย คุณไม่เป็นอย่างที่ผมคาดหวังไว้
กีฬาที่ไม่ต้องเก่งคนเดียวมันไม่มีอยู่จริงหรอก
ผมก็อยู่ตรงนี้แล้วไงพี่ ไปเอาชัยชนะของพวกเราที่มันขโมยไป
เออ
กลับมา
Ready?
เอ้ยโอ้ยเลยเหรอ
โอ้
โอ้โอ้
และฉันต้องการจะเห็นมันในทุกวันของชีวิตไม่เคยคิดว่ารักดีๆยังคงมีอยู่ตรงนี้
เสือละมุนอะโอ้
You are my sky
โอ้
ทอนอยากให้พี่ฟ้ารู้ไว้นะ ว่าทอนรักพี่ฟ้า
แปดมกราคมปีหน้า
รับน้อง
เขาเรียกว่างาน warm up
งาน warm up
ฉันชอบชุดกีฬาเขามากเพราะว่าพอตอนอยู่ในโปสเตอร์อะ
มันสวยใช่ไหม
มัน สวยมาก
เออสีมันสวยนะ คู่สีมันได้อ่ะ เอ้ยส
เห็นไหม
วย
ดูเป็นแบบว่านักเตะเซียหลินยี่อะ
ใช่ดูเป็นแบบ feeling นั้นเลยอ่ะ ฉันชอบ
แต่ย้อมสีอลังมากเลยเนาะเหมือนแบบว่าทางเรื่องจะให้เป็นแค่สีเขียวกับสีส้มน่ะ
อืม ใช่
สีแป้นบาสอะ
คุมโทน
เออซ้อมซ้อมหนึ่งซ้อมหน่อย
ทอนไปฝึกเล่นบาสให้เก่งๆ แล้วตามพี่มานะ
ตอนเด็กไง
อืม
อืม
ทอนน่าจะมาจากธรณีที่แปลว่าพื้นดินป่ะ
อืม
แล้วก็พี่ฟ้าไงธรณีกับฟ้าอะไรเงี้ย
เออฝึกเล่นบาสพอพี่
ทำได้แล้วนะ
You are my role model
แล้วมาเข้ามหาลัยเพราะเขาด้วยปะเนี่ย
อืม
นี่ว่าใช่
ก็อาจจะ
นี่ว่ามีส่วน
เออว้ายว้าย
แพ้แล้ว
อาจจะเล่นบาสเพราะพี่แต่พอมารู้ความจริงว่าพี่ไม่เล่นแล้วก็อาจจะแบบเอ้างง
ผิดหวัง
อืม
เออ
แล้วทีมชาติชุดใหญ่เลยนะ แล้วก็ไปเป็นโค้ช แล้วก็ไปเปิดโรงเรียนสอน
มีจุดมุ่งหมายชัดเจนแต่แรก
ใช่
ไปหมดอ่ะ
จะไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ดงพิบาล
อุ้ย
โมเมนต์ป้อนพิซซ่า
ไม่เอาไม่กล้า
น่ารักจังเลยอ่ะ
เขาชื่ออะไร
น่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้ย
เนี่ย
สีอลังมากอันเนี้ย
เข้าใจไหม
ย้อมอลังมากดีมาก
ฉันชอบ moment จับหัวเข่าจับตรงขาตรงนั้นอ่ะ
อุ้ย
เนี่ยแล้วก็เริ่ม skinship แล้วก็เริ่มคิดไงตอนแรกอาจจะยังไม่ได้คิดอะไรเลยเพิ่ง
ใช่
อืม
มาแบบว่าคิด
ใช่มันเกิดขึ้นได้แหละ
ช่วงหลังๆโอ้ยคอดีมาก
อุ้ยแต่อันนี้ดีนะฉันชอบช็อตเนี้ยอยากเห็นในเรื่องเลยอะว่าแบบ
ดี ใช่ ทิ้ง
อืม
เพราะใช
ช็อตเนี้ยมันคือช็อตอะไร
่
โยนเข้ากองไฟอะไรเงี้ยอืมแบบ
เออคือ
ถังขยะ
เผาทิ้งไปเลยอะไรเงี้ย
อยาก
ไอ้ขี้แพ้
อยากไปตามรอยเลยอะ
มึงว่ากูทำไม่ดีกับพี่ฟ้าเปล่าวะ
หอยอ่ะ
ใช่อะ
กูทำไม กูจะไปรู้มึงเหรอ บักหาย
นี่ แสนอาถรรพ์โภชนา
เอ้ยน่ารัก
ทะเลน่าน่าจะจีบพี่แว่น
สวยอะ
น้องน่าจะจีบพี่แว่นอยู่
ชื่ออะไรหรอ
ไอ้แสนเล่นบอล มาจาก
ชื่ออะไรนะแสน
แสน อ๋อเมื่อกี้คือร้านเขา
อืม
เอ
เอ๊ะเอ๊ะ
พี่บล็อกไลน์ผม
อ
เอ๊ะเอ๊ะ
ละมุน
จริงกูว่าบล็อกนะ
เนี่ยน่ารัก
ชื่ออะไรอ่ะ
ไอ้แว่นนั่นเนี่ย
แกชื่ออะไรหรอ
อยากเอาแว่นชนกันเลย
อืม
บล็อกใจแม่ชอบผมอ่ะ
เอออันนี้น่ารัก
เออก็
คลาสสิกบัตคิว
คู่นี้ก็ดี
ก็ถ้ากูจะบล็อกกูก็บล็อกได้ปะก็ถ้าบอกใจได้แค่สันนะ
ไหนหรอก
กู กูไม่มีกูตบ
ทำไมไม่เหมือน
<laughs> พยายามอยู่
อยากได้ตัวแทนสองคนมาเป็นฝ่ายประสานงานกับทางสโมหน่อย
เออ อย่าอยู่ในสายตาอย่าอยู่ใน
ไม่มีเลยเหรอครับ
อ่าเขาเป็นเพื่อนกับนักวิ่งน
สายตา
อืม
ะ
อุ้ยแต่เขาก็คือ
มันพัวพันหมดเลยอ่ะ
อืมดูมองดูเมือง เอ้ย
กูเห็น เจ็บ ขอคนช่วยยืดเส้นหน่อยครับ
เออ
มึงนอนห้องไหน นอนห้องเดียวกับพี่
เข้าบ้านด้วยอ่ะ
อุ้ย
อันเนี้ยอยากรู้เออเพราะว่ามีแม่ด้วยเออ
รู้จักกันเหรอหมายถึงว่าพ่อแม่รู้จักกันเหรอ ก็มีปมเรื่องพ่อแม่แน่เลย
น่าจะเป็นบ้านพี่ที่ใส่แว่น
แล้วไปนั่งบน
แล้วก็
อืม
เก้าอี้แม่อย่างนั้นได้เลยเหรอ
ก็น่าจะแบบ
สนิทเหรอ
ทำตัวสนิทสนมเลย
เลยเหรอ
เออ
อุ้ย
หรือว่าแม่อาจจะชอบเข้าทางแม่
อาจจะเป็นเพื่อนแม่ให้แม่กับแม่เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ย
เออหรือเปล่า
หรอ
อืมไม่แน่
นอนห้องเดียวกันกับพี่อ่ะ
มึงจริงจังปะเนี่ย ถ้ามึงจะแหย่เอาคำคำอ่ะ กูไม่ขำด้วย
เออ
อันนี้ดีนะเป็น
เอออันนี้ดี
เริ่ม
ไดอะล็อกที่ดีนะ
เริ่มละเริ่มละ เอาคิดเลยไอเนี่ย
อ้าวขาหักขาเป็นไรอ่ะ
คิดทำไมอ่ะไม่น่า
ขาน้องหัก
เฮ้ย
นักกีฬาฟุตบอลไงอาจจะเกิด
ขา
อืม
อุบัติเหตุอืมอุ้ยไม่กล้า
เพลง
สรุปมอไซค์ล้ม
ซื้อเลย อืม
ทำไมเหมือนมุกกันไปกันมาอย่างนี้
มุกซอง มุกซ้อนอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้กูไม่รู้จะช่วยใคร
มุก ได้สามสี่ตับเลยเมื่อกี้
กูไม่รู้จะช่วยใครเลยอ่ะพี่ เหี้ย
แล้วมองหน้ากันเลิกแล้วนะเอาไงดีวะ
เออ เออโอเคดีวะเหี้ย
เอาไงดีวะแม่งมาทั้งสองทางเลย
สีดี
กูวีนะเด็กกีฬา
กูวี
เออแล้วก็ชอบที่มันเริ่มจากที่สามคนนี้เป็นเพื่อนกันอ่ะ แล้วคนนี้คือใครคะไม่มีคู่หรอคะได้ค่ะเจมไป
อืม
อะไรวะ
เป็นอะไร
นั่นใครอ่ะมีคู่ยัง
อ้าว
เองเหรอ
เฮ้ยมึงทั้งเรื่องอ่ะไม่ต้องมีคู่ตลอดมาได้เปล่า
มึง
มีตัวละครอื่น
โอ๊ย
ต้องซิงกันอะเหมือนที่โค้ชชอบพูดว่าความสัมพันธ์สำคัญสุด
มึงแต่กูจะบอกว่าเวลานักกีฬาเขาแข่งอะแล้วแข่งเสร็จอะเขาต้องเข้ามานวดหรือไม่ก็แช่ในถังน้ำแข็ง
ทำไมมึงรู้
กูเคยเป็นคนนวด
น่ากลัวน้ำมันมวยอ่ะอืมอืม อ่ะต่อนะ
อืม
พี่จีบเจ้ไง
ทักไลน์แล้วก็ให้เพื่อนๆช่วยคิดว่าจะพูดอะไรดี
แอปเปิลเธอต้องเข้ามาพัวพันตลอดเลยอ่ะ
แอปเปิล
อืม เออ
มันเกิดอะไร
ไม่ต่อ
ไม่แค่มันเกิดอะไร
เออเอาชอบเอาเอาเอา
ใครนวดให้ใคร
มึงแต่ใครนวดให้ใครเป็นคนที่ไทย
เขานวดให้พี่หรือพี่
มุมเขานวดให้พี่ มุมหน้านี้ดีมากเลย
ทีนี้คือเราดูเพราะว่าถ้า
วันนี้แข่งกันเสียง
ถ้าถ้าคนมันมีใจให้กันอยู่แล้วอะเวลามันแบบ เข้าใจปะเวลามันมีความแบบ
แรกเหรอ
ใกล้ที่จะเข้าไป
อ๋อ skinship
skinship ไปถึงขั้นที่แบบสามารถโยงไปเรื่องเพศได้ มันจะมีความแบบใจเต้นแรง
รู้ดี
หัวใจเต้นแรง
แต่ชอบมากเลยอ่ะ เขาชื่ออะไรอ่ะเจมส์ทำไมไม่ทำการบ้านวะไอสัตว์
เจมส์เขาชื่ออะไรอ่ะ
กูขี้แตก
วันนั้นอ่ะ
วันนั้นกูจะไปหาน้องแล้ว
ขนาดอยู่กับแพรเนี่ยก็คิดแต่เรื่องวีตลอดเลย
อุ้ย
เนี่ย
วิ่ง
เนี่ยแวมไพร์
มึงแต่สายตาพี่เขาคืออ้อนนะ
เอาจริงเอาจังอ่ะเออคิด
วีกับโดมเคย
โด
วีกับตูน
โด
โดม
ฟังพูดเป็นตูนนาว
ไม่เคย
ไม่เคย
แล้วปฏิเสธทันควันเลยอะ
ถูกไหมวะพี่
เนี่ยมือกัน
เนี่ยซีนนี้คืออะไรอ่ะ
แบบมันเหมือนกับ
รักต้องห้าม
สิงโตย่อมจะกินเหยื่อ
เนี่ย
เนี่ย
ชุดเดียวกันปะ
มันเย้ายวน
ไม่ใช่ไม่ใช่
มัน sensual แสงมันได้
ไม่แต่อัน
สีดีมาก
แต่อันเนี้ยคือห้องชมรม
มันตื่นแท่น มันน่าดู
เนี่ยไอเนี้ยเอาไว้นั่งเอาไว้นวดในตรงเนี้ย
เนี่ยมัน sensual
มันถูกทำไมต้องหลบหลบซ่อนๆ
What?
เนี่ยแต่อันเนี้ยเจ็บ
อีพี่
เอ๊ะ
อันเนี้ยเจ็บ
ก็ช็อตที่
เออ
ช็อตเดียวกับที่เขานวดให้กันไง
ใช่
นี่บ้านใคร บ้านโดม
แสดงว่าโดมกับแอปเปิลเป็นพี่กับน้องเหรอ
บ้านเป็นแฟนกันเขาจีบกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่โดมวีเอ้ยวีกับแอปเปิล
วีกับแอปเปิลน่ะ
วีแอปเปิลพี่น้อง
เอาเพื่อนในจีนเรื่องชื่ออะไร
เพราะว่าวีถามโดมว่า แล้วพี่จีบเจ้ยังไง
เจ้เหรอ พูดว่าเจ้เหรอ
แรงมากโดม
เขาชื่อเจ้หรือเปล่า
แรงมากโดมมึงเอาทั้งพี่ทั้งน้องเลย
ใช่เหรอ
กูว่ากูว่าพี่กับน้อง
โดมแรงมาก
อุ้ยเอา
แต่ว่าพี่นั่นต้องแอบเห็นแน่เลยอะตอนที่นวดนวดอะ
ใช่ เผ็ดร้อน คู่นี้เผ็ดร้อนมาก
เอาดิ
แปดมกรา
เจ็บปวด
รู้กัน
รู้เรื่อง
โค้ชเยาวชนทีมชาติที่พานักกีฬาไปคว้าเหรียญทองต่างประเทศได้ตัดชื่อของเด็กแลกกับดีลพิเศษบางอย่าง
คุณมันหวย
ได้เลยนะ
ได้เลยนะ
ตัดชื่อของเด็ก
เพื่อแลกกับดิวพิเศษบางอย่าง
อืม เอาชื่อน้องเข้า
หุย
ไม่เอาชื่อน้องเข้าหรอกเอาเด็กเส้นคนหนึ่งที่อยากได้
อะไรอย่างนั้นหรอ
อยากอยากได้ port อะไรเงี้ย
หรือว่าเห็นว่าเด็กคนนี้เก่ง
ไปเป็นทีมชาติไง
หรือว่าฟ้าเก่งมากแล้วแบบ
ไม่แต่ใช้คำว่าดิวพิเศษ
ก็อาจจะแบบว่าพอเด็กคนนี้เก่งมากก็อาจจะแบบว่าตัดคู่แข่งไปไงคู่แข่งก็ไม่เอาเด็กคนนี้ไง
มึงแต่หน้าโค้ชน่ากลัวมากเลยอะหน้าโค้ชแบบหน้า
ล้มมวยเหรอ
อืม
แบบ
อืม
ดูดุมาก
คุณไม่เป็นอย่างที่ผมคาดหวังไว้
หุย
กีฬาที่ไม่ต้องเก่งคนเดียวมันไม่มีอยู่จริงหรอก
สีดีเนาะ
ผมก็อยู่ตรงนี้แล้วไงพี่ ไปเอาชัยชนะของพวกเราที่มันขโมยไป
ตามงอ แล้วฟอร์มทีมใหม่เหรอ
กลับมา Ready?
Yes yes
น่ารักอะ
เนี่ย
วู้
เพื่อน เนี่ยแล้วกูเจออีเต้รอบหน้ากูเขินแล้วนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหอม
แบบไม่
ต้องการจะเห็นมันในทุกวันของชีวิตไม่เคยคิดว่ารัก
โอ้ยหยุดนะ
คงมีอยู่ตรงนี้
สีย้อมอลังมาก
อืมว้าว เขียวชมพูเด่นมาก
ทอนอยากให้พี่ฟ้ารู้ไว้นะ ว่าทอนรักพี่ฟ้า
โอ้ย โลโก้ดีเวอร์
เออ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  โลโก้น่ารักมาก
You are my sky
คือตอนณตอนนี้มันมีซีรีส์วายเยอะมากใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องเก็บ
อ่าฮะ อืมอืม
ตามเก็บอะ
เก็บตามไทม์ไลน์ไม่ใช่เก็บย้อนหลัง
เออ ใช่เรื่องนี้น่าสนใจ
อ่า
อืม
แปดมกราค่ะทุกวันเสาร์เวลา สี่ทุ่มสี่สิบห้า ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และย้อนหลังทาง
วีที
วี ทีวี
วี
สำหรับจุดหมายคือท้องฟ้า You Are My Sky The
My sky
ซีร
Series นั่นีเองนะคะฝาก
ส์
อ่า
ติดตามด้วยแล้วกันเรื่องแรกเลยที่น้องเสือกับเต้ขึ้นมาเล่นเป็นคู่กัน
ใช
อืม
เนาะเผื่อใครแบบว่า
่น่าจับตามองมาก
มาแวะเวียนมาเห็นแล้วก็จะได้แบบว่าปักเมนกันได
ๆ
ใช่
้
เออ
คอมเมนต์มานะครับชอบคู่ไหนหรือว่าอยากเชียร์ใคร
ใช่
อืม
ปักเมนกันมาเลยที่คอมเมนต์นี้
ถูก
เออหรือมีข้อมูลอะไรก็มาแชร์แชร์
ถูกต้องค่ะ
ใช่
กัน
คอมเมนต์มาหน่อยอยากให้มันคึกคัก
ต้องค่ะ
ใช่
เอ
เออ
อ
อยากอ่านนะอยากอ่าน
ใช
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเรียกได้ว่าติดตามเรื่องนี้ด้วยแล้วก็ถ้าใครที่อยากติดตามโมเมนต์ต่างๆหรือว่าคลิปอื่นๆหรือว่า
่
อ่า
ข่าวสารอื่นๆของเรื่องนี้สำหรับจุดหมายคือท้องฟ้า
อ่าฮะ
You Are My Sky The Series ก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง YouTube
โอ้ Y N
Worldwide Entertainment นั่นเองนะคะฝากติดตามด้วยละกันแล้วก็ติดตามหนังหน้าโรงในทุกช่องทางค่ะ Facebook Twitter ไอจีแล้วก็ช่อง YouTube ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
Twitter ไอจีและช่อง YouTube
subscribe และสำคัญที่สุดคือกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เย่ สวัสดี
You are my sky.